งูก็งูไปนะ แต่ว่าเรียนทำเขาจะขาย ว่ามุ่งนี่นะเขาจะเอาเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์เบิ่งแล้ว มันจังไดก็เดี๋ยวนี้ก็สิเอาออกมาเฮ็ดกายภาพบำบัดแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องเอ๋ย รันวงการทุกคนครับ มีแบบ เอ่อไม่ไม่อันไม่ได้เล่นนาน เนาะโอ้ สองปีสามปีได้แล้วนะ เล่นนานเนาะ จะตายไปมั้ง รู้จะได้ที่หนึ่งไหมครับ รหัสก็แบบรหัสใหม่รหัสเก่า เล่นไม่ได้ครับ แบบ เสียใจอยู่นะรหัสเก่าเอ้ยไม่เป็นไรครับเราก็ เดี๋ยวเราไปหาคนครับพี่น้องเอ้ย เล่นทุกคนดูนะครับเนาะ ไง ร้อยแตกหนึ่ง สวยพี่สวย เฮ้ยมีคนยิงกันครับ เรียบร้อยแตกครับ คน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  คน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  ร้อยครับแตก อุ้ยเหี้ยคนคนบักไหล แตกครับ โอ้ คนบักหลายเลยพี่น้อง คนเยอะมากครับ ไม่จะเห็นผมไหม ร้อยมือ เรียบร้อยแตก แตกหมด ตึงๆอะนะ คนยิงกันครับ เรียบร้อยแตก แล้วให้เจอกับเซียน โอ้ เองโหดมาก นาดเพิ่งสร้างแล้วเจอบอทบ้างนะครับเจอบอทเจอคนบ้างเนาะครับเนาะ เจอกันเด้อ ใช่ปะ นี่หัวแตก กลานวงการมาตึงๆอะนะ คนเยอะจริง แล้วก็ส่วนมากก็เป็นบอทนะทุกคนเนาะ ไม่อะไรมากมายครับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มีคนนะนี่ แปลกแปลกแปลก แปลกแล้ว แปลกแล้วไอ้ เฮ้ย ทุกคน เจ้าของรับของแล แล้วนี่แล้วต้ม ตึงครับตึงตึง เราก็รอนะ คนคนตำเลยครับตำเลยครับเปิ้ง เปิ้งเรียบร้อยเอา ยากุซ่า ยากุซิยากุล่าอะไรนี่นะครับ อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกัน เจอคนอีกแล้วเออเจอบอดไหมโชว์ยิงหัวครับ เปิ้ง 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 หัว โอ้ หัวแตกแล้วไงแล้วไงบอกเลย ฝีมือยังยังอยู่นะ เล่นอาจจะไม่หัวนะแต่ฝีมืออยู่ครบครับ เจอเลยเจอเลยเจอเลยปั๊บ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  แน่ฮะแน่ฮะแน่ ที่ปั๊บ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยนี่หัวแตกบอกเลยโอ้โห คนทุกคน ปื้ม โอ้ โห เปิ้งโอ้สังหารครับไม่เป็นไรครับ หาตัวใหม่ครับแก้มือครับ คนเยอะช่วงนี้ ขึ้นกัน เออหาคนครับก็ยิงหัวคมเหมือนกันนะเนี่ย อยากเจอคนเหมือนกันนะเนี่ย มีคนมีคน คนยิงกันครับเราก็ชิวไปก่อน ก็ทิ้งไป ลงทิ้งตะขอ เก็บปืนนี้ไว้ ทิ้งทำไม ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับทุกคน ขึ้นไป เฮ้ย โคตรตึง ตึงเปี้ยเลย ดูเอาดูเอา แต่ล่ะ แต่ก็มาสูงเกินเอ้ยเฮ้ย นี่ แตก เฮ้ยเจอคนนะครับเจอคน ไหนล่ะ เดี๋ยวนะทุกคนนะ คนเห็นไหมเฮ้ย อือหือ เอา หายากขนาดคน เน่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 ปึ๊บเอาเล่นไปอีกแล้ว โอ้ สามตัวเต็มเต็ม เออ งอไม่คมเหมือนเดิมแล้ว โอ้ ไอ้เอ้ยอันอันอันเฮ้ย อันอันนี้คนนี้คนนี้คน อันนี้คนจริงอันนี้คนจริง ทุกคนทุกคน ตายไหมอย่าอย่า เฮ้ย อันนี้คนจริง นั่นน่ะคนคน นั่นน่ะ เจอคนครับ ขึ้นยากเลย แบบปืนครับ เฮ้ย อ้าว อ้าว พีคมาก เรียบร้อย ตายครับ เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเนาะแต่คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพายิงคนเลยครับ ผมขอไปทันแรงก่อนนะครับ